หน่วยการเรียนรู้วันลอยกระทงตอนหนึ่ง สาระการเรียนรู้ย่อย ประวัติความเป็นมา ความสำคัญของการลอยกระทง
สวัสดีค่ะเด็ก็ๆ
สวัสดีค่ะเด กๆ
ค่ะวันนี้นะคะมาพบกับครูปูกับครูหนิงนะคะ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง
วันลอยกระทงค่ะ
วันลอยกระทงค่ะเด็ก
ค่ะใกล้จะถึงเทศกาลลอยกระทงกันแล้วนะคะ เด็กๆเตรียมตัวหรือยังคะ
ๆ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ลอยกระทงนะคะ
คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมา ความสำคัญของการลอยกระทงค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่น
ค่ะ
เด็กๆเคยได้ยินเพลงลอยกระทงไหมคะ
ค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะ
รำวงวันลอยกระทง
ค่ะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปร้องเพลง
รำวงวันลอยกระทง แล้วก็รำไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะเด็กๆ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ค่ะเด็กๆ เรามาสู่เนื้อหาของวันนี้กันเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะ ว่าทำไมกระทงของเราต้องไปลอยลงสู่แม่น้ำลำคลองคะเด็กๆ
ค่ะการลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองนะคะเด็กๆซึ่งเป็นประเพณีตั้งแต่สมัยโบราณนะคะเพราะว่าเป็นการขอขมาแม่น้ำค่ะเด็กๆเพราะเราใช้น้ำในการดื่มกินใช้หรือว่าจะเป็นการเกษตรการประมงนะคะเด็กๆ
ค่ะ เราใช้น้ำนะคะ ต่างๆ ชำระร่างกายนะคะ เราใช้น้ำดื่ม เราใช้น้ำทำกับข้าว เราใช้น้ำทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
นั่นเป็นประโยชน์ของน้ำนั่นเองค่ะ ประเพณีการลอยกระทงนะคะ จึงจำเป็นต้องลอยลงสู่แม่น้ำลำคลองนะคะ เพื่อเป็นการขอขมานั่นเองค่ะ และเอ๊ะ เราทำไมเราจะต้องไปลอยกระทงนะคะ เพราะเขาถือว่าอะไรนะคะคุณครูปู
ค่ะเพราะว่าเป็นการขอขมาแม่น้ำนะคะเด็ก
และก็ขอบคุณนะคะที่เราได้ใช้น้ำ
ๆที่ ใช้ดื่มใช้กินแล้วก็ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะเด็ก
นะคะใช้ดื่มใช้กินนะคะซึ่ง ประเพณีลอยกระทงของเรานะคะจะขึ้นตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสองนะคะ ซึ่งเป็นวันที่มีพระจันทร์เป็นยังไงคะเด็กๆเต็มดวงนั่นเองนะคะประเพณีลอยกระทงนะคะมาเริ่มมีมาตั้งแต่สุโขทัยนะคะโดยมีความเชื่อนะคะหลากหลายอย่างนะคะเช่นเชื่อว่าเป็นการบูชาและขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ
ๆค่ะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะ
เป็นการลดเคราะห์นะคะเป็นการ บูชาพระพุทธเจ้านะคะในศาสนาพราหมณ์หรือเป็นการบูชาพระพุทธรอยพระพุทธบาทนั่นเองค่ะมีความเชื่อหลากหลายนะคะความเป็นมาของลอยกระทงนั่นเองค่ะเด็กๆ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะครูปูกับครูหนิงนะคะก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กนะคะโดยการให้เด็กๆนะคะรำวงเพลงลอยกระทงที่ครูปูกับครูหนิงรำให้เป็นตัวอย่างนะคะคลิปข้างต้นนะคะเด็ก
ค่ะเด็กๆมาร่วมสนุกด้วยกันรำวงแล้วก็ร้องเพลงรำวงวันลอยกระทงกันนะคะ
ๆลอยกระทงนะคะ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะเราจะไปทดลองกันว่าวัสดุแบบไหนที่ใช้ทำกระทงได้บ้างค่ะเด็กๆแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย